ค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้นะคะยายสิทธิ์ได้เข้าไปเบิ่งแม่อุ้มนะคะ ไลฟ์สดค่ะ พูดขณะที่อยู่บนรถนะคะ กำลังเดินทางพาน้องยูกิไหทองคำค่ะ ไปทำการแสดงที่กรุงเทพนะคะ ไปนั่งฟังไลฟ์สดแม่อุ้มนะคะ คนที่เป็นแม่จั่งเฮานะคะ ยายสิทธิ์ก็เป็นแม่คนหนึ่งเหมือนกันนะคะ ที่มีคนเข้าไปว่ากับลูกเฮาแบบนี้ ฟังแม่อุ้มเว้าแล้วเข้าใจความรู้สึกคนเป็นแม่เลยค่ะพี่น้องคะ การที่แม่อุ้มได้ออกมาเว้านะคะ พี่น้อง ได้มีคนปากดี เม้นดี เม้นไปในทางที่บ่ดีเด้พี่น้อง บ่แม่นเม้นดูนั่นแหม แต่ว่าเม้นไปในทางที่บ่ดีพี่น้อง แล้วคนเป็นแม่นะคะ อดบ่ล้น บ่มีผู้ใดที่สิอดได้ดอกค่ะพี่น้อง ว่าถ้ามีคนนะคะ มาว่ากับลูกเจ้าของ เว้าไปทั่วทีปทั่วแดนหลาย บ่ลุกขึ้นมาปกป้องลูกเจ้าของ ก็บ่แม่นล่ะค่ะ บ่แม่นแม่คนล่ะค่ะพี่น้อง แต่แม่อุ้มนะคะ เพิ่นก็ได้ออกมาเว้าหรือว่าได้ออกมาตอบโต้คนที่เม้นโดยที่ว่าบ่มีประโยชน์ แล้วเม้นแรง ว่ากับลูกเพิ่นไปทั่วทีปทั่วแดน คือเพิ่นบ่มีพ่อมีแม่นี่นะคะพี่น้อง แล้วแม่อุ้มก็ได้ออกมาเว้าถึงบุคคลคนหนึ่งค่ะ ที่เข้าไปเบิ่งไลฟ์สดของน้องยูกิไหทองคำ แล้วไปเม้นพี่น้องคะว่า ยูกิไหทองคำ จุดจุดจุดใหญ่ พี่น้อง น้องยูก็เว้าสอดขึ้นมาพี่น้อง น้องยูก็เลยว่า หนูบ่มีคำเว้าเลย หนูก็เลยบอกว่าขอบคุณค่ะ น้องยูว่าจั่งซี้เลยค่ะพี่น้อง นี่คือเม้นแบบบ่สุภาพ ยูกิไหทองคำ จุดจุดจุดใหญ่ พี่น้อง ส่ำนี้แหม ก็เอาออกมาว่าแหม บ่เข้าใจคือกันค่ะพี่น้องคะ ว่าจุดประสงค์ของเจ้าเข้ามาเบิ่งยูกิเพื่ออิหยัง ความแพง ความอยากติดตาม อยากรู้ว่ายูกิไปทำงานอยู่ไส ไปแสดงอยู่ไส หรือว่าเข้ามาเพื่อจับผิด หรือว่าเข้ามาเบิ่ง เข้ามาสอดแนม เพื่อที่สิเอาน้องไปทำลาย เอาน้องออกไปวิจารณ์ในสิ่งที่มันเสียๆ หายๆ คนเป็นแม่อย่างแม่อุ้ม จะยอมที่ไหนล่ะ ขนาดเฮาบ่เป็นแม่เฮายังสูนเลยพี่น้อง อันนี้คือเรื่องจริง ถ้าคนที่ชื่นชอบหรือว่าฮักน้องยู มาเจอคอมเมนต์แบบนี้นะคะ คอมเมนต์ที่แบบบ่สุภาพ ที่บ่ดีอ่ะ ก็ต้องลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อคนที่เฮาฮักล่ะค่ะพี่น้อง แม่อุ้มพ่อตุ้มสิบ่โต้ตอบง่ายๆ พี่น้อง ถ้าส่ำใดส่ำหนึ่งก็จะปล่อยผ่าน แต่อย่าเกินไป อย่าเฮ็ดคือเพิ่น คือน้องอ่ะบ่มีพ่อมีแม่นะคะ เมื่อลูกถูกคนย่ำยี พ่อแม่ คนเป็นพ่อเป็นแม่หรือจะทนพี่น้อง ถือว่าถูกย่ำยีด้วยความพูดคอมเมนต์ ก็ถือว่าเข้ามาก้าวก่ายใน ความเป็นส่วนตัวของลูกเพิ่น เพิ่นก็ต้องปกป้อง หรือว่าเขา ไผก็ต้องปกป้องทั้งนั้นล่ะค่ะพี่น้อง ลูกคือหัวใจหลักของเฮาอยู่แล้ว ของพ่อของแม่อยู่แล้ว ไปเห็นแม่อุ้ม ฟังเพิ่นเว้าจนจบไลฟ์พี่น้อง มีอิหยังในตรงนั้นเยอะแยะมากมายที่แม่อุ้มเว้า แล้วยายสิทธิ์ก็จำบ่ได้เบิดดอกค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็เอามาเป็นบางส่วนที่จำได้ เพราะว่าครอบครัวนี้เพิ่นบ่มักวุ่นวายกับไผ แต่นี่คือแม่อุ้มนะคะ แต่อย่าให้ถึงมือพ่อตุ้มนะ พ่อตุ้มอะนิ่ง เงียบ หนัก จะบอกให้ อย่าให้พ่อตุ้มได้ออกโรงนะคะพี่น้อง อย่าให้เพิ่นได้ออกโรงออกมา ออกมาเว้านะคะ ค่ะ นี่คือคนเป็นพ่อเป็นแม่นะคะ ต้องปกป้อง คนที่เพิ่นฮักต้องปกป้องศักดิ์ศรีของลูกเจ้าของ ถือว่าเป็นธรรมดา บางคนก็ว่าเป็นแม่ศิลปินอะไรปากจัด พูดแรง บ่แรงจักเม็ดค่ะ เพราะว่าพ่อตุ้มแม่อุ้ม เพิ่นบ่เป็นคนที่ไปหาเรื่องไผก่อน บ่ไปหาเรื่องไผ อยู่เหมาะๆแมะๆ พาลูกพาเต้าทำมาหากินไปมื้อๆ มื้อๆ แต่ก็อย่าเกินไปหลาย คนที่เขาไปคอมเมนต์ คนที่เขาไปว่า หรือว่าเขาไปจับผิด เจ้าละบ่แม่น FC ดอก เจ้านั่นเป็นคนที่แบบว่าแฝงตัวเข้าไปทำลาย เข้าไปทำลายโดยตรง ถ้าคนเขาเป็น FC มีแต่เขาชื่นชม ว่ายูกิไหทองคำมื้อนี้ไปแสดงอยู่ไส อยู่ไส ชื่นชอบ ติดตาม ชื่นชม มื้อนี้ยูกิเก่งมาก ยูกิขึ้นเวทีสวยมาก เด่นมาก จั่งซั้นตั๋วเพิ่นจั่งเอิ้นว่า FC คนที่ติดตาม จั่งเฮาจั่งซี้นะคะ จะเบิ่งตลอด โอ้ วันนี้ยูกิใส่ชุดสีเขียวสวยมาก ชุดสีม่วงสวยมาก เต้นได้งามแฮง เต้นเข้ากับเพลงได้แฮง คือเฮาจะไปเบิ่งแบบนั้นเด้ค่ะพี่น้อง ต้องอยู่นะคะพี่น้องค่ะ ขึ้นเวทีไปคือคนแกร่งมาก คือเป็นคนแข็งแรงอะ แกร่งมาก เบิ่งเทิงเวทีแล้วคือน้องเหมือนจะว่าเป็นคนแข็งแรงหรือเก่งมากอะ แต่จะบอกให้ว่ายูกิไหทองคำเป็นคนที่อ่อน อ่อนอยู่เด้พี่น้อง อ่อนแบบใด น้องเป็นคนที่เป็นภูมิแพ้พี่น้อง เป็นหวัด เป็นไอ บางครั้งก็คือว่าล่ะค่ะ สู้งานเกิน หรือว่างาน รับงานทุกมื้อเนาะค่ะ ก็อ่อนแอ มีสุขภาพที่บ่แข็งแรง น้องก็ต้องหาหมดหาหมอ ฉีดยา พ่นยา แต่ว่าพอก้าวขึ้นเวที คำว่าเหน็ดเหนื่อย คำว่าเมื่อยล้า ทิ้งไว้เลยค่ะพี่น้อง ขึ้นไปก็คือจวดอย่างเดียว นี่คือความเก่งของยูกิไหทองคำค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ มื้อนี้ค่ะ ยายสิทธิ์ก็จะออกมาเว้าถึงประเด็นนี้แหละค่ะพี่น้อง ประเด็นที่ มีคนเข้าไปว่าลูกเพิ่น แล้วผู้เป็นพ่อเป็นแม่เพิ่นก็ต้องปกป้อง พี่น้องว่าถูกบ่ เฮาเป็นพ่อเป็นแม่ เฮาก็ต้องปกป้องลูกเฮาตั๊ว สิปล่อยให้คนอื่นมาย่ำยีอยู่ปานนี้ มันก็บ่แม่นล่ะค่ะพี่น้อง นี่คือความเก่งหรือว่าหัวอกของพ่อแม่นะคะ ที่ต้องออกมาอธิบายมั่ง หรือว่าออกมาปกป้องลูกเจ้าของมั่ง เป็นธรรมดา บ่ถือว่าห้ามเว้าว่าแม่ศิลปินอีหยัง คือเว้าเป็นตาซังแท้ บอกเลยว่าแม่อุ้มเป็นคนเว้าตรง บ่หาเรื่องไผ แต่ว่ามีหยังคือเพิ่นเป็นคนมักตรงๆ มีหยังคือกันตรงนั้น จั่งซี้แหมพี่น้อง บ่มักที่เป็นอึมครึม หรือว่าเป็นอีหยังที่เว้าลับหลังแบบนั้นแบบนี้จั่งซี้ คือบ่แม่นค่ะ คือมีอะไรที่ไม่เข้าใจหรือว่ามีอะไรที่สงสัย สามารถเคลียร์แล้วก็เว้ากันต่อหน้าได้เลย อันนี้คือแม่อุ้ม พ่อตุ้มนะคะพี่น้อง ครอบครัวนี้บอกได้ว่าเพิ่นเป็นคนบ่มักหาเรื่อง บ่มักวุ่นวายกับไผ อยู่เหมาะๆแหมะๆ แต่ว่าอย่าสามากดขี่เพิ่นคักหลาย อย่าสามาอันนี้เพิ่นคักหลายนะคะ เพิ่นก็เป็นคนผู้หนึ่ง เป็นแม่ผู้หนึ่ง บ่แม่นแม่ศิลปิน ศิลปินก็คนคือกันกับเฮานี่ล่ะพี่น้อง เทื่อถ้าถืกรังแกหรือว่าถืกย่ำยี ก็เป็นธรรมดา คนเป็นพ่อเป็นแม่ก็ต้องปกป้องลูกเจ้าของนะคะ ฝากไว้ค่ะพี่น้อง ถ้าบ่ฮัก บ่อยากติดตาม บ่มักยูกิก็บ่ต้องเข้ามา บ่เบิ่งก็บ่เป็นหยังดอกค่ะ เพิ่นก็บ่ได้เสียใจนำปานใดดอกนะคะ เพราะว่าคนที่ฮักยูกิไหทองคำเยอะแยะมากมายนะคะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ค่ะ เฮาก็ฝากไว้สำหรับเรื่องราวของการที่จะเป็นแฟน FC แฟนคลับที่ดีนะคะ เม้นในแนวที่มันมีสาระ เม้นในมันที่มีประโยชน์นะคะ สิ่งใดที่บ่มีประโยชน์ก็อย่าเม้นนะคะ นี่แหละค่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ฝากเรื่องราวดีๆไว้ส่ำนี้นะคะ สวัสดีค่ะ